กัดไหมกัดไหม
ไม่นะคะ ไม่ร้อนนะคะ
อ่าสวัสดีครับ สาหัสซัดแหลกนะครับ ก็ อี พี นี้ไม่ได้มาทานอะไรนะฮะ เราจะมาดัดผมกันนะ ซึ่งจริงๆ อย่างที่บอกว่าพี่อะเคยดัดไปแล้วรอบนึงนะครับ แต่ว่าพอดัดไปประมาณปลายปีที่แล้วนะครับ ปลายปีที่แล้วดัดไป แล้วก็ผ่านไปสองเดือนพี่ก็มาตัดอีกครั้งหนึ่ง พอตัดสั้นลงเนี่ย ไอ้ผมที่ขึ้นมาใหม่เนี่ย มันที่เคยดัดไปน้ำยามันก็ไปหมดแล้วนะครับ เนี่ยผมก็จะกลับสู่สภาพเดิมแล้ว แล้วก็เดี๋ยวมาดูกันว่าการดัดผมเนี่ยเขาทำยังไงบ้าง แล้วก็มันยากไหมผู้ชายที่จะดัดยังไงนะครับ แล้วก็พี่จะบอกเลยว่าพี่จะดัดประมาณ เอ่อ ลอนใหญ่นะ เพราะว่าถ้าลอนเล็กเนี่ยมันจะหยิก แล้วพี่ พี่ยังไม่พร้อมที่จะผมหยิกขนาดนั้นนะครับ เดี๋ยวถ้าน้องผู้ชายคนไหนหรือผู้หญิงคนไหนอยากมีความรู้เรื่องการดัดผมต้องไม่พลาดคลิปนี้นะครับ ให้รวย ให้รวย หายคน อุ้ย ให้รวย ถ้าเราถ้าเราไม่ตัดแล้วเราดัดนี่มันก็จะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมครับก็
ใช่ก็จะไม่สวย
เออจริงก็ชอบนะที่มันยาวแต่ว่ามันเข้าตา อันนี้เข้าจริงจังแล้วเจ็บเลยครับ ทิ่มไปในลูกตาเลย มาเลย มา โดดขึ้นมา โดดมาเลย โดดมาเลย โดดขึ้นมาเลย ให้ด้วย โดดมา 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 เออ นี่ โดดจริงด้วย เวลาดัดนี่ผมเราต้องหมาดตลอดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แต่แบบผมก็ยังมีแบบมีเชื้อ รอนอยู่เลยเนาะ
คิววันนี้นี่เต็มยันเย็นเลยไหมครับพี่ยุ้ย
ค่ะ ถ้าเป็นวันหยุดนะคะแต่ถ้าวันธรรมดาเนี่ย ช่างนั่งชิลเลยอะ <laughs> วันธรรมดาก็จะเงียบอยู่นะ
ใช่เหรอ อืมเขาเขาก็จะเล็งไว้ว่าวันไหนวันหยุดก็จะมาใช่ไหมครับ
เดี๋ยวพี่รอสักครู่นะคะ
ครับ อ่า พนักงานต้อนรับหลับแล้วครับ โอ้โห โอเคครับ ตอนนี้ก็อยู่ในระหว่างรอ ให้น้ำยามันเริ่ม เอ่อ เขาเรียกอะไรปรับสภาพผมเรานะครับ ก็น้องๆคนไหนที่ไม่เคยดัดผมมาก่อนแล้วอยากลองดู นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะให้ดูเลยว่าจริงๆแล้วใครอาจจะกลัวการดัดผมว่ามันจะแบบออกมาไม่โอเคหรือเปล่า อันนี้เดี๋ยวลองดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้เป็น แป้งเซ็ตผมนะครับ สำหรับทำให้ผมมี volume เขาบอกว่าสำหรับทรง full block โดยเฉพาะเลย เดี๋ยว มาลองเซตด้วยแป้งนี้กัน นุ่ม
ไม่ ไม่ไม่ไม่แข็งกระด้างนะคะ
ครับนุ่มเลยเออ ลองให้พี่ยูริเซตให้ดู
อันนี้เวลาพี่พุทธเสยแบบทั่วไปก็ประมาณนี้เลยนะคะ
ใช่
เสยอย่างนี้เลย แล้วก็ทำ
ก็คือให้มันลงมาเราไม่ต้องขึ้นไปเราเนาะ
ใช่ค่ะ เรียบร้อยนะคะ
โอเคครับ
เชิญค่ะ
ได้เลย โอเคครับ ก็ดัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็คือพี่เนี่ยตั้งใจดัดเพื่อปรับสภาพผมนะให้ผมเราอะนุ่มขึ้น ประโยชน์ของมันเนี่ยจะอยู่ที่ตอนที่เราเซ็ตผมนะครับ ถ้าเกิดว่าใครผมตรงเซ็ตไม่เคยได้เลย พี่ก็แนะนำให้ดัดนะครับ เราจะพบกับเรื่องดีๆในชีวิตเลยนะ เออเพราะพี่เนี่ยผมตรงมาตลอดชีวิต แล้วถ้าเกิดว่าดัดเนี่ยบอกเลยว่าแสกกลางอย่างเงี้ยไม่เคยไม่เคยทำได้เลยนะครับ มันจะเป็นหน้าม้าตลอดเลยนะ อ่าถ้าเกิดว่าใครอยากได้ลอนเยอะกว่านี้ก็สามารถบอกช่างได้นะครับ พี่อ่ะคือพี่อ่ะไม่ไม่ชอบให้มันหยิกมากนะครับ ก็เลยขอแบบว่าเออขอลอนใหญ่เลยนะครับอ่าแล้วก็ให้มันนุ่มผมจะได้เซตได้นะครับ
อ่านี่นะครับก็คือ อ่าสระผมครั้งแรกหลังจากที่ดัดมานะครับมาสระที่บ้านตัวเองนะครับ ก็จะเห็นเลยเนี่ยว่าผมเนี่ยมีความเป็นลอนอยู่ แล้วก็มีความหยักศกนะครับเนี่ยคือเมื่อก่อนผมจะตรงเด๊ะเลย อันนี้คือนุ่มแล้วก็หยักศก แล้วถ้าเกิดว่าเราอยากจะเซตทรงเนี่ยมันก็จะปัดไปได้ง่ายนะครับเนี่ย ไว้ทำทรง two block หรือว่าทรงแบบทรงเซตต่างๆ ได้ง่ายเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดว่าใครสนใจ ก็ลองไปดัดดูนะครับ พี่บอกเลยว่าถ้าเกิดว่าเราลองแล้วมันมัน work เราจะติดใจการดัดผมแน่นอนสำหรับพี่ที่เป็นคนผมตรงมาตลอดชีวิตนะ การดัดผมเนี่ยคือ solution อย่างหนึ่งเลยนะครับอาลองดูครับ